ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นพาหะเกิดตบะแรงกล้ามหาศาล เคยได้ยินคุ้นหูมาตั้งสมัยเด็ก เป็นทั้งบทเพลงเป็นบทกวี ที่กล่าวในถ้อยคำประโยคนี้ เป็นปรัชญาชี้นำการดำรงชีวิตของชาวพุทธพอโตขึ้นเกิดคำถามให้กับตัวเอง อะไรคือสาระสำคัญในถ้อยคำเหล่านี้ แก่นแท้และประโยชน์ที่เราได้รับ แท้จริงจากศีลสมาธิปัญญา เคยได้สอบถาม พระเถระผู้รู้นะฮะ และผู้รู้ต่างๆได้รับคำตอบที่แตกต่างกันหลายคำตอบ ผมพบ คำตอบจากการมาเรียนครูสมาธิหลักสูตร ครูสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สุรินทโร อันเป็นความรู้ เบิกทางเป็นคำตอบที่ประทับใจจากคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ เราต้องมีศีล เพื่อให้จิตใจเราเอิบอิ่ม มีอารมณ์บริสุทธิ์ ก่อนจะมีสมาธิ พอมีสมาธิ หนึ่งเดียว ย่อมเกิดปัญญา ปัญญานี้เป็นสิ่ง ช่วย สร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่าง เป็นพาหะ หนุนนำโดยมีสติ คอยควบคุมปัญญาและอารมณ์ แนวคำตอบของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ ปัญญาอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีสติ ไว้ควบคุมและชี้ทาง ศีลสมาธิ ปัญญา สติ ศีลสมาธิ สร้างปัญญา ถ้ามีปัญญาอย่างเดียว จิตจะฟุ้งซ่าน จึงต้องมี สติ ไว้คอยควบคุม และเตือนใจ การดำรงชีพที่ดี ล้วนต้องมีปัญญาและมีสติ เป็นพาหะในการช่วยคิดช่วยเสริม ช่วยตัดสินใจช่วยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและชี้ทางถูกผิด ไปสู่ความสำเร็จ พระอาจารย์พร่ำสอนพร้อมเชิญชวน มาทำสมาธิกันเถิด ท่านสอนพุทโธพุทโธ เพื่อให้จิตสงบ พอจิตสงบก็หายฟุ้งซ่านเหลือจิตอันเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว้าวุ่นไม่วอกแวกเหลือเพียงสติที่ปลอดโปร่งเกิดปัญญามีแนวคิดที่สดใส สติปัญญาถ้ามีอยู่ในตัวเด็กในวัยเรียน เด็กก็จะเรียนเก่งถ้ามีอยู่ในวัยงานก็ทำงานได้ดี ถ้าการงานใดผู้กระทำใดเนี่ยมีสติปัญญาก็ย่อมให้งานนั้นๆได้สำเร็จด้วยดี มีสติปัญญาช่วยเสริมสร้างเป็นโฟกัส ในการช่วยคิด ช่วยคัดช่วยตัดสินใจ ในการดำรงชีพล้วนต้องการสติปัญญาเป็นสิ่งช่วย ท่านสอนให้เราพักสมองด้วยการทำสมาธิ สมาธิไฮเทค ท่านสอนให้บริกรรมพุทโธ ถ้าเวลาเรามีน้อย ห้านาทีก็ยังดี จะทำให้สมองของเราได้พักผ่อน เคยสังเกตตัวเองไหมว่า เวลาเราง่วงนอนอ่อนเพลียนั้น ถ้าเราได้งีบสักนิดหนึ่ง สักห้านาที สิบนาที พอตื่นขึ้นมา ท่านจะสดชื่น รู้สึกทันทีว่าเป็นการพักที่วิเศษสุดจริงๆ สมองเราก็เหมือนกัน เราใช้นานไม่เคยได้พัก แทบจะไม่เคยได้พักเลย ถ้าเราทำสมาธิเพื่อพักสมองสักห้านาที สิบนาที สมองเราได้พักได้สงบ สมองเราได้สดใส คิดอะไรก็โปร่ง สร้างสรรค์อะไรก็ล้วนแต่มีปัญญา ผมได้คิดได้คำตอบตอนมาเรียนการฝึกทำสมาธิกับหลักสูตรครูสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สุรินทโร ในนิยามศีลสมาธิปัญญา ขอเติมคำว่าสติ อีกหนึ่ง ตามคำสอนของท่าน ศีลสมาธิปัญญาสติ คือพาหะ นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่การดำรงชีวิต